นี่คือทาวน์โฮม 2 ชั้นยกสูง เหมือนได้พื้นที่บ้าน 3 ชั้น ที่มาพร้อมนวัตกรรมบ้านเย็น หนึ่งเดียวในย่านประชาอุทิศ 90 สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เอมและทีมงานโฮมน่าอยู่พาทุกท่านมาชมโครงการอวาน่าประชาอุทิศ 90 ค่ะ เป็นโครงการที่บริษัท RP Asset จำกัด พัฒนาร่วมกับบริษัท PBA Estate จำกัด และโครงการจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ที่ตั้งของโครงการจะอยู่ภายในซอยประชาอุทิศ 90 แหล่งรวมความอุดมสมบูรณ์ เดินทางง่าย ใกล้ถนนสุขสวัสดิ์ ถนนพระราม 2 วงแหวนอุตสาหกรรม ทางด่วนกาญจนาภิเษกและสะพานภูมิพล ทำให้เดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกสบาย รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ใกล้ห้างบิ๊กซีฟู้ดเพลสประชาอุทิศ 90 โลตัสประชาอุทิศ และเซ็นทรัลพระราม 2 ใกล้สถานศึกษาและโรงพยาบาล อย่างเช่น โรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษา โรงเรียนสารสาสน์ประชาอุทิศพิทยาคาร โรงพยาบาลบางปะกอก 3 และโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงเป็นต้นค่ะ อวาน่าประชาอุทิศ 90 เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น ยกสูงดีไซน์ใหม่ สไตล์โมเดิร์นไทยคอนเทมพอรารีตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ประมาณ 32 ไร่ มีจำนวนยูนิตภายในโครงการ 333 ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 2 แบบ ที่ดินบ้านเริ่มต้น 17.5 ถึง 51.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 131 ถึง 150 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน 2-3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ 3 คัน ในราคาเริ่มต้นเพียง 2.45 ล้านบาท และก่อนที่เราจะไปชมโครงการกัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Home น่าอยู่ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ด้านหน้าโครงการจะมี main gate ขนาดใหญ่สไตล์โมเดิร์น มีการแบ่งการเข้าออกไว้ 2 รูปแบบ คือในส่วนของลูกบ้านและ visitor แบบนี้ลูกบ้านจะเข้าออกผ่านระบบ Easy Pass สะดวกสบาย ไม่ต้องยื่นมือออกมาแตะบัตร และที่ด้านหน้าจะมีกล้อง CCTV พร้อมพี่ๆรปภ. คอยประจำการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง อุ่นใจปลอดภัยหายห่วงค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ จะมีสวนพักผ่อนให้ด้านหน้า และนอกจากสวนตรงนี้แล้ว ในอนาคตก็จะมีสวนพักผ่อนที่ด้านในอีก 2 จุด รวมเป็น 3 จุดด้วยกัน ลูกบ้านสามารถออกมานั่งเล่น รับลมชมวิวกันได้ตามสบายเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำและฟิตเนสที่อยู่ระหว่างการพัฒนา ลูกบ้านจะได้รับ Membership และสามารถใช้ได้ในช่วงกลางปี 2567 ค่ะ โครงการอวาน่าประชาอุทิศ 90 จะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นยกสูง ได้ความมงคลตั้งแต่บ้านเลขที่ขึ้นต้น 89 โดยจะมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน 2 แบบได้แก่ แบบบ้าน Emerald หน้ากว้าง 5.2 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 17.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 131 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ แบบบ้านโอปอ หน้ากว้าง 6 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 20.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ แบบบ้านตัวอย่างที่เอ็มจะพาเพื่อนๆมาชมในวันนี้เป็นแบบบ้านโอปอ หน้ากว้าง 6 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 20.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ 3 คัน การออกแบบบ้านของที่นี่บอกเลยนะคะว่าไม่เหมือนใคร เพราะที่นี่เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นยกสูง ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านไทยในอดีต หรือที่เราเรียกกันว่าบ้านทรงไทยนั่นเองค่ะ มีการยกใต้ถุนบ้านสูงทำให้โปร่งโล่งสบายอากาศถ่ายเทสะดวก ผสานกับนวัตกรรม Air Flow รูปแบบ Ventilation Box หรือบล็อกช่องลม มาเป็นตัวช่วยในการไหลเวียนอากาศไปยังห้องต่างๆ ทำให้บ้านที่นี่เย็นสบาย และยังได้ความแข็งแรงเพราะก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบาทั้งหลังอีกด้วยค่ะ เข้ามาที่หน้าบ้านกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของโครงการเลยนะคะ ได้พื้นที่ยกสูงเต็มๆชั้น และจอดรถได้ถึง 3 คัน และตรงนี้ค่ะสามารถต่อเติมได้แข็งแรงแน่นอน เพราะลงเสาเข็ม I22 ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนทางเข้าบ้านจะมีอ่างล้างมือ เราสามารถล้างมือก่อนเข้าบ้านหรือออกจากบ้านได้ค่ะ ตรงเข้ามาจะเป็นประตูทางเข้าบ้าน สามารถติดกลอน digital door lock เพื่อความสะดวกสบายได้ด้วยนะคะ เข้ามาในบ้านจะเจอกับโถงบันไดชั้นล่าง และตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของอีกหนึ่งจุด ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างค่ะ สามารถวางชั้นวางรองเท้าหรือมานั่งใส่รองเท้าก็ได้ค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นบนเรียกได้ว่าเป็นชั้นหนึ่งของบ้าน ได้ฝ้าสูง 2.7 เมตร พื้นปูด้วยแกรนิโตทั้งชั้น โดยชั้นนี้จะเป็นที่ตั้งของ Common Area และห้องครัว ในส่วนของห้องครัวจะได้เป็นครัวปิด รองรับชุดครัวแนวยาวได้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของบ้านจริงจะมีการเตรียมระบบน้ำและระบบไฟให้ สามารถต่อเติมครัวในแบบที่ชอบได้เลย และตรงด้านหน้าจะมีบล็อกช่องลม สามารถระบายกลิ่นและระบายอากาศได้ดีค่ะ ถัดมาห้องข้างๆ จะเป็นมุม Common Area ทางฝั่งหน้าบ้าน โดยส่วนของตรงนี้จะจัดเป็นมุมรับประทานอาหารได้ 4-6 ที่นั่งค่ะ โดยห้องนี้จะเชื่อมต่อกับห้องครัวได้สะดวก และได้ความเป็นส่วนตัวจากบล็อกช่องลมด้านหน้า ซึ่งตรงนี้จะมีระเบียงหน้ากว้างให้ปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะ ด้านหลังบ้านเหมาะกับการทำเป็นห้องนั่งเล่น ให้พื้นที่มากว้างทีเดียว รองรับชุดโซฟาขนาดใหญ่ ไว้นั่งดูหนัง นั่งพักผ่อนกับคนในครอบครัวได้สบายๆเลย ถัดไปทางด้านหลังจะเป็นระเบียงพักผ่อนขนาดใหญ่ ที่มีห้องน้ำสำหรับแขกแบบ powder room ตั้งอยู่ด้านนอก ขึ้นมาที่ชั้น 2 กันต่อค่ะ เพดานด้านบนจะติดสกายไลท์มาให้ 1 จุดทำให้โถงทางเดินมีความโปร่ง สว่าง และช่วยประหยัดไฟได้ดีทีเดียว ที่ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ พื้นปูด้วยกระเบื้องยาง SPC ลายไม้ และได้ฝ้าเพดานสูงถึง 2.7 เมตร เหมือนกับชั้น 1 เข้ามาดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ ห้องนี้มีขนาดใหญ่สุด ได้พื้นที่หน้ากว้างเท่ากับหน้าบ้านนั่นก็คือ 6 เมตร ภายในจะวางเตียงนอน King Size วางโต๊ะเครื่องแป้ง และชั้นวางทีวีปลายเตียง และที่ข้างๆเตียงจะมีหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่ ใช้รับแสงและรับลมกันได้ อีกฝั่งหนึ่งจะทำเป็น walk-in closet ได้แบบนี้ และยังสามารถเชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวได้เลย สะดวกต่อการใช้งานเป็นอย่างมากนะคะ เพราะภายในห้องน้ำจะมีทั้งส่วนแห้งและส่วนอาบน้ำให้ สุขภัณฑ์ที่ใช้เป็นของ American Standard และภายในห้องน้ำจะมีบล็อกช่องลมมาให้แบบนี้ และยังติดสกายไลท์มาให้ 1 จุดแบบนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอน 2 ค่ะ ห้องนี้จะอยู่ฝั่งทางหน้าบ้าน ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องเด็กเล็ก และสามารถวางเตียง 5 ฟุตได้ วางเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานได้ครบ และห้องนี้จะมีช่องแสงขนาดใหญ่จากประตูระเบียงหน้าบ้านตรงนี้ทำให้พักผ่อนได้สบายๆ ไม่อึดอัดเลยค่ะ เข้ามาต่อกันที่ห้องนอน 3 ค่ะ จะอยู่ติดกับห้องนอน 2 ทางโครงการจะตกแต่งไว้เป็นมุมนั่งเล่นให้ดูเป็นไอเดีย ในบ้านจริงสามารถทำเป็นห้องนอนเด็กเล็กได้ หรือถ้ายังมีสมาชิกไม่เยอะ จะทำเป็นห้องทำงาน หรือห้องแต่งตัวของสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดเลยก็ได้ และในห้องนี้ก็จะมีระเบียงส่วนตัวมาให้เหมือนกัน ออกมาที่โถงทางเดินชั้น 2 ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 สามารถเดินออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำจะมีส่วนแห้งส่วนเปียก และที่เพดานจะมีสกายไลท์และพัดลมระบายอากาศติดมาให้ครบแล้วค่ะ สำหรับโครงการอวาน่าประชาอุทิศ 90 นี้นะคะ เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในราคาไม่เกิน 3 ล้านบาท ที่อยู่ในย่านประชาอุทิศสุขสวัสดิ์พระราม 2 ทำให้เดินทางเข้าเมืองไปทางถนนพระราม 3 สาทรได้ง่าย ส่วนรูปแบบบ้านก็ออกแบบมาได้น่าสนใจค่ะ เพราะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นยกสูง พื้นที่เยอะเหมือนได้บ้าน 3 ชั้น มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ด้วยบล็อกช่องลมที่ช่วยบังสายตา ประหยัดพลังงาน และทำให้บ้านเย็นด้วยการหมุนเวียนอากาศจากธรรมชาติ ส่วนใต้ถุนบ้านสามารถต่อเติมเพิ่มห้องได้ และภายในบ้านสามารถรองรับครอบครัวขนาดเริ่มต้นและขนาดกลางได้ค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกจะมีสวนหย่อมมารวม 3 จุด และจะเน้นไปที่ระบบรักษาความปลอดภัย และมี main gate แบ่งการเข้าออกไว้เป็น 2 รูปแบบทั้งแบบของลูกบ้านและ visitor มีการติดตั้งกล้อง CCTV ทางเข้าออกและภายในโครงการค่ะ และมีพี่ๆรปภ.ดูแลรักษาความปลอดภัยลูกบ้านอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง และในเร็วๆนี้จะมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำและฟิตเนส โดยลูกบ้านจะได้รับ Membership และสามารถใช้ได้ในกลางปี 2567 นี้ค่ะ โดยค่าส่วนกลางของที่นี่จะอยู่ที่ 28 บาทต่อตารางวาต่อเดือน และราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.45 ล้านบาท เป็นราคาที่หยิบจับง่าย และยังมาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ฟรีแอร์ทั้งหลัง ฟรีจด ฟรีโอน ส่วนลดหลักแสน และยังมาพร้อมของแถมถึง 7 รายการ สำหรับใครนะคะที่อยากเห็นบ้านและบรรยากาศจริง สามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน หรือโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 087-888-8989 ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมในครั้งนี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปชมโครงการไหน ฝากรอติดตามกันด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน Home น่าอยู่ Channel และฝากติดตาม Facebook home น่าอยู่ .fc ฝากติดตามเว็บไซต์ www.homenayoo.com และ TikTok Home น่าอยู่นะคะ และสำหรับวันนี้เอมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ